สวัสดีครับคลิปนี้จะพามาดูงานหลังคานะครับเพิ่งเสร็จไปหมาดๆเลยนะครับ เป็นงานหลังคาทรงปั้นหยานะครับมีสองมุกหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวพาไปรับชมครับคลิปนี้ไม่ยาวครับ ไปรับชมกันเลยครับ เป็นหลังคาทรงปั้นหยานะครับมีมุกด้านหน้า สองมุกนะครับ ส่วนเสาดั้งนั้นดั้งตัวใหญ่นั้นสูงสองเมตรแปดสิบครับส่วนดั้งตัวหน้านะครับ ทั้งสองมุกนี้สูงหนึ่งเมตรเจ็ดเซนนะครับ เป็นการออกแบบของผมเองนะครับ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับ อันนี้เป็นงานของ พ่อเลพ่อรัฐนะครับเป็นทีมงานของเรานะครับ นี่ เชิงชายก็สวยงามครับเข้าสี่สิบห้าองศาทุกมุมนะครับทุกมุมเลยนะครับ เพิ่งทำความสะอาดเสร็จครับแต่ตอนจะส่งงานเราจะ ทำการใช้น้ำฉีดล้างอีกทีนึงนะครับ สวยงามครับสวยงามสวยจริงๆครับ นี่จะเป็นมุมด้านข้างครับ นี่ เป็นมุมด้านข้างนะครับ มุกหน้าที่เราพุ่งมึงพุ่งมุงไปตอนเช้านะครับเป็นระบบครอบแห้งนะครับ เป็นระบบครอบแห้งนะครับ ถ้าเป็นครอบเปียกก็จะใช้ ตัว คอนกรีตนะครับหรือว่ามอต้านะครับมา โบกปูนไว้ตรงนี้นะครับ นี่ก็ได้หลายปีครับก็สิบปีนะครับ ตามที่ เอส จี เขาบอกนะครับ แต่เวลาทำก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่เป็นมุมข้างบ้านครับ ดูแนวลอนนะครับแนวลอนกระเบื้องนะครับ อันนี้คือ ถ้ามุง ได้สวยหรือว่า ได้มุมได้ฉากลอนจะสวยงามมากๆเลยนะครับนี่ นะครับ ดูลอนกระเบื้องนะครับเป็นทิวเลยนะครับ ก็ ผมขึ้น ไปดูนะครับทุกขั้นตอนเลยนะครับ ขึ้นไปตากแดดตากลมด้านบนกับพ่อนะครับทั้งสองคนนะครับ เพราะว่าเราต้องใส่ใจทุกงานนะครับเพราะบ้านลูกค้าเปรียบเสมือนเป็นบ้านของเรานะครับ อันนี้คือคติของส่วนตัวของผมเองนะครับ บ้านลูกค้าก็เหมือนบ้านของตัวเองนะครับถ้าทำบ้านตัวเองดีบ้านลูกค้าก็ต้องทำดีด้วยนะครับ จะมีคติแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนเชิงชายนั้นก็ต้องดู ทุกขั้นตอนเช่นกันนะครับ ทั้งฝากเหล็ก นะครับทั้งฝากเหล็กเพื่อที่จะยึดนะครับทั้งการยิงสกรูนะครับต้องมีการนำ รูสกรูก่อนนะครับค่อย ยิงสกรูได้นะครับ เวลาช่างสีมาโปรเทคก็จะ ลบหัวหัวสกรูนั้นง่ายนะครับในการโป๊ะนะครับ นี่เป็นโฉมแผนด้านหน้าบ้านนะครับก็ขอฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยนะครับทีมงานปพนวิชญ์เอนจิเนียริ่งนะครับ นี่สวยนะครับ คนทำมันยังว่าสวยเลยนะครับ ผมออกแบบเองนะครับออกแบบทั้งคำนวณโครงสร้างทั้งเขียนแบบเองนะครับทั้ง สาม ดี และก็สองมิตินะครับ ทั้ง AutoCAD ทั้ง SketchUp ผมเขียนเองหมดเลยนะครับ สำหรับหลังนี้นะครับหรือว่าทุกหลังที่ทำนะครับผมเป็นคนออกแบบโครงสร้าง ประมาณราคาเขียนแบบทำเองคนเดียวนะครับ ทำเองคนเดียวนะครับส่วนทีมงานนั้นเป็นคนงานทีมงานที่อยู่บ้านเดียวกันหมดนะครับ ก็ขอฝาก ผลงานหลังคาไว้ด้วยนะครับอันนี้แค่เสร็จแค่หลังคานะครับตอนนี้เรากำลังฉาบในบ้านอยู่นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ก็ขอฝากผลงานผมไว้อีกสักหลังนะครับแต่ยังไม่แล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เราแล้วเสร็จเฉพาะหลังคานะครับก็เหลือทำความสะอาดด้านบนนะครับต้องเอาน้ำไปฉีดขัดดีๆด้วยนะครับแล้วก็ลอง ลองด้วยน้ำนะครับว่ามันรั่วมันซึมตรงไหนหรือเปล่านะครับถ้ารั่วซึมเราจะได้แก้ไขก่อนที่ คุณป้าและคุณน้าจะย้ายของเข้าบ้านนะครับนี่คือความสำคัญของการสร้างบ้านนะครับทีมงานเรารับผิดชอบทุกขั้นตอนทุกงานนะครับ มันมีระยะเวลาในการดูแลอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดทริปดีๆจากทีมงานผม และทีมงานนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ